วันนี้คุณศรีสุวรรณจันยานะครับก็ไปร้องทุกข์เรื่องนี้กับอธิบดีกรมป่าไม้ครับเรียกร้องให้อธิบดีสั่งการตรวจสอบที่ดินของ ทิศสมปองและครอบครัวโดยละเอียดทั้งหมด ให้ตรวจสอบที่ดินโดยละเอียดและดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการเอาผิดผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรา 14 พรบป่าสงวนแห่งชาติปี 07 ที่ห้ามมิให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ นะครับ แล้วก็สำหรับความผิดนะครับ ของผู้บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเพื่อทำสวนยางพาราที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยกับข้อกฎหมายของป่าไม้นะครับซึ่งมีอยู่2ฉบับด้วยกันก็คือ 1 พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี 2507 มาตรา 14 นะครับอันนี้ก็คือฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัยอยู่ในที่ดินของก่อสร้างแผ้วถางทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวังโทษตามกฎหมายตามมาตรา 31 ตามพระราชบัญญัติความผิด ป่าสงวนแห่งชาติมาตรา 14 จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 แต่ถ้ามีการกระทำความผิดเกิน 25 ไร่ขึ้นไปเนี่ย โทษจำคุกจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 4 เป็น 4 ถึง 20 ปี นะครับปรับไม่เกิน2ปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านครับปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านถ้าไม่เกิน 25 ไร่เนี่ยคุก 1 ถึง 10 ปีและปรับ 20,000 ถึง 200,000 แต่ถ้าเกิน 25 ไร่ นะครับมีโทษจำคุก 4 ถึง 20 ปีปรับ นะครับควบคู่กันเลยนะครับ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ